อ้าว มาแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว จบแล้ว นะจดไว้ยัง จดกันไว้นะ ถามนะพร้อมยังครับครูจะถามแล้ว
บางตอนฟังไม่รู้เรื่อง
ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อพวก
เน็ตผมไม่ค่อยดีครับ
นี้เน็ตไม่ดีไงถ้าเน็ตไม่ดีมันจะฟัง
เสียงมันเบามากเลยครู
ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบครูจะไม่เจาะจงถามใครคนใดคนหนึ่งถามรวมๆถามรวมๆนะบางคนมีปัญหาเรื่องเน็ตมันฟังไม่รู้เรื่องมันสะดุดใช่ไหมลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวถามคนที่มีเน็ตดีด้วยกัน เน็ตดีก็ตอบมาแค่นั้นเอง ถามเรื่องนี้
ผมเน็ต 150
ไม่ต้องพูดแล้วคุณจะพูดแล้ว มีคนพูดต้องมีคน ฟัง
ฟัง
คุณจะพูดนะ มีคนฟังนะ ปิดไมค์ให้หมดถามว่าเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่าอะไร ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรครับหนัง นิทานเมื่อกี้นี้ ชื่อว่า
เมาคลี
ไม่ใช่เมาคลีมีที่ไหนหรอกภาษาไทยอันนั้นน่ะเอาภาษาอังกฤษนะครับ แหม
เมาคลีล่าสัตว์
ไม่สนุกครับไม่สนุกเอาจริงจังหน่อยอย่าเล่นมาก <coughs> The อะไรครับ The โอ้ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอ
เดี๋ยววู
จังเกิล
มีคนถูกโอเคถูกต้องข้อต่อไป ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ ปิดไมค์ นอนตอบเลยนะ
เดี๋ยว
ใครไม่ปิดครูจะดีดออกจากห้องนะ ครูจะดีดออกจากห้องเลย อย่าเล่นดิ ดื้อจังเลยเนี่ยป.4 เนี่ยได้ข่าวอะ เล่นกันเต็มที่ไปหมดเลย ห้องไลน์เนี่ยเต็มไปหมดเลย พิมพ์อะไรกันนักหนาพักบ้างเครื่องอ่ะ เดี๋ยวมันจะระเบิดเดี๋ยวจะพัง แล้วก็มาบ่นว่าไม่ดีเน็ตไม่ดี พักบ้างเครื่องอ่ะ ชอบให้ครูโมโหกันนะพวกนี้นะ ข้อต่อไปจ่าฝูงหมาป่าชื่อว่าอะไร
อาคีล่า
ถูกต้อง
อังคีล่า
ข้อต่อไปตอบ
เกล่า
ใครตอบก่อนถือว่าจบเลยข้อนั้น คุณจะเห็นมีคนตอบได้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยว ข้อต่อไปค่อยดูอีกทีนึงดูไม่ทัน ยังไม่ได้ถามลูกไม่ต้องเปิดไมค์ยังไม่ได้ถาม ข้อต่อไป แม่บุญธรรมของเมาคลีชื่อว่า แม่บุญธรรมของเมาคลีชื่อว่า เอาแล้ว ไม่ต้องเอาไมค์ไปจ่อปากลูก เอาห้อยไว้นั่นแหละครูได้ยินอยู่แล้ว เพราะเวลาพูดออกมาเสียงมันกระแทกแล้วมันฟังไม่รู้เรื่อง เนี่ยตอนนี้ครูก็ปล่อยให้สายมันห้อยอยู่นะ สายหูฟัง อ้าวตอบใคร ไม่เอาเสียงลมมอเตอร์ไซค์ลูก
รัชชาเหรอครู
รัชชาถูกต้อง รัชชา ต่อไป ตอบแล้วมีคนตอบแล้วรัชชานะครับไม่ต้องเปิดไมค์นะครับ ใครเนี่ยเสียงใครเปิดไมค์ ทำไมครูไม่เห็นคนเปิดไมค์ ปิดไมค์ด้วยนะครับ นี่ไงเจอแล้วคนพูด ดีดออกนะครูดีดออกเลยนะ ข้อต่อไป ทำไมไม่เด้งขึ้นมาคนคุย ใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ด้วยครับครูหาไม่เจอ
มันขึ้นว่า
นะโมไม่ต้อง ข้อต่อไปถามว่า ใครเป็นครูของเมาคลี ใครเป็นครูของเมาคลี
อาคีล่า
ไม่ใช่ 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 มีสองคนมีสองตัวมีสองตัว มีสองตัว
หมีกับเสือดำ
คาเหรอ
ชื่อ
คาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
บาลูกับบาทูน่า
ถูกต้องบาลูบาเกล่า ต่อไป
ไม่
ลิง ไอ้ปิดไมค์สิ ลิงที่ลักพาตัว เฮ้ยตอนนี้ยังมีเสียงรบกวนอยู่ใครเอ่ย ลิงต่อไปนะครับลิงที่ลักพาตัวเมาคลีไป ชื่อว่าฝูงลิงอะไรครับ
ไม่รู้ ลิงป่า
นาคีโลก
กูได้ยินนะ
รู้
มันอะไร
ลิงอะไรครับ
บรรณาโลก
บันเดโล
บรรณาโลก
ถูกต้อง
บาโรส
อะไรอะไรโมมั่ว อะไรบาโลส
อยู่
ยังไม่ได้พูดเลย
อ่ะ เอ๋อย่าเมื่อกี้พูดอยู่บาโลกบาโลก
โอ้โห ไม่ทันเปิดไมค์ด้วยซ้ำ
บันดาโลก <coughs> ข้อต่อไป โมปิดไมค์สิ ข้อต่อไปนะครับถามว่า งูที่ไปช่วย เมาคลีจากฝูงหมาป่า งู ที่ไปช่วยเมาคลีจากฝูงหมาป่าไอ้ฝูงลิงดิฝูงลิงฝูงลิง งูนั้นชื่อว่าอะไร
คาเหรอ
ค่ะ
โอเคค่
คา
ค่ะ
ะ
คาน คา
ต่อไปปิดแล้วปิดเลยปิดเลยปิดเลยตอบแล้วปิดเลย ต่อไปน
นี้
กที่
เปิดนี้
นกอินทรี
ชื่อ ใครเปิดไมค์ทำไมคุณไม่เห็นเนี่ย
อินทรี
สุธิดาปิดไมค์ด้วยค่ะสุธิดาพร นก ที่ชื่อว่าอะไรครับนกที่ไปบอก
คิว
ฮะ นกที่
จิว
จิว
คิว
จิว ต่อ มีเพลงของจิวด้วยนะเพลงของลูกเสือจิวจ๊ะ เดี๋ยวชื่อว่าเพลงจิวจ๊ะเดี๋ยวเราเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวจะมาร้องกันเดี๋ยวมีครูชินมา
ครับ
ร้องเล่นกัน ต่อไป <coughs> คาเป็นงูใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วขอใช้อะไร ไปช่วย ใช้อวัยวะส่วนไหนไปช่วยเมาคลี
หางตา
หาง ไปทำอะไร
ตาตา
โอเค
หาง
โอเค
หาง
หาง
หาง หาง
อะไรธนทรเป็นไร เป็นไร ตอบครั้งเดียวพอ
มีคนอมไมค์
ตอบครั้งเดียวไม่ต้องอมไมค์ เอาไมค์ออกจากปากเลย หางนะครับใช้อวัยวะส่วนหางในการทำลายกำแพง เจดเปิดทำไม ยังไม่ถามอธิบายอยู่ต่อไป ดอกไม้สีแดงคืออะไร
ไฟ
อ้าวโอเคไฟถูกต้อง
ไฟ
ใช่
เอ้ยเขาตอบแล้วไม่ต้องตอบซ้ำ เหมือนการลอกกันนะมีใครตอบแล้วตัวเองไม่ต้องตอบนะ
ครับ
หมาป่าที่ทรยศต่อฝูงคือใครชื่อว่าอะไร ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย หมาป่าตัวเนี้ย
ใครจะไปรู้อ่ะ
ผมไม่เสือ
เรายังไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้เงียบไว้มีคนรู้ไม่รู้เงียบไว้มีคนรู้นะ
หรือเปล่าครู
อีจะเปิดไมค์ทำไม
แพคามค่ะ
ไม่ใช่หมาป่าหมาป่า
ก็
หมาป่านั้นชื่อว่าอะไร
ฮะ
ให้ใครเปิดใหม่นะ
เกียงคาย
แชร์คานน้ำมันเสือ
ใครเนี่ย กัญญารัตน์ปิดไมค์ด้วยค่ะกัญญารัตน์ กัญญารัตน์ปิดไมค์ค่ะ
ทำบักกี้
กัญญารัตน์อยู่ในนี้ไหมคะ กัญญารัตน์ เนี่ยไมค์กัญญารัตน์ตอนนี้เขาปิดไมค์เขาไม่ได้ อ่ะ
ปิดแล้วนะครู
ไมค์ตัวนี้ ไมค์ ไมค์ผมพูดไมค์ หมาป่าที่ทรยศต่อฝูงที่ไป อยู่ใน
ทำมากี้
อยู่ข้างชื่ออะไรนะ
ทำมากี้
หมาป่าชื่อว่าธรรมกิ
ที่ตัวน้ำตาลน้ำตาลเหรอครู
ธรรมกิตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ที่มันเดินคู่กับคาเชียคา แชร์คานะครับ ต่อไปถามว่า ใครที่เปิดไมค์อยู่ปิดด้วยนะครับตรวจสอบไมค์ตัวเอง เนี่ยมันขึ้นของกัญญารัตน์อยู่อ่ะ โอ้ย อ่ะ สุดท้าย ครูของเมาคลียังไม่สุดท้ายนี่มีอีกเยอะเลยครูของเมาคลีสอนอะไรเมาคลีบ้าง ตอบดีนะไม่เล่นนะ
สอนให้เป็นหมาป่าครับ
ปีนป่ายต้นไม้ปะ
จัดป่า
วิธีเอาตัวรอด
ภาษาสัตว์สอน
วิธีล่าสัตว์
โอเค
มันมีออกไป500
ข้อต่อไป ข้อต่อไปปิดไมค์เลยลูกปิดไมค์เลย บาลูสอน หาน้ำผึ้ง สอนจับปลา ใช่ไหม บาคิล่าสอนอะไรบ้าง ปีน ต้นไม้
ไป
ปีนต้นไม้
ต้นไม้
สอนจับสอนล่าสัตว์ ครับ
ใช่แล้ว
สุดท้ายเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ นะเป็นนิทานนิยาย นะที่ อยู่ในประเทศอะไรครับ อยู่ในประเทศอะไรรู้ไหม
ประเทศไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อินเดีย
อินเดียไม่ใช่ตอบ
อินเดีย
อินเดียถูกต้องนะครับอินเดีย หมดเวลา ครูกะไว้ว่าแค่ครึ่งชั่วโมงพอ นะเลยมาหน่อยนึงอยากให้พวกเรานะครับพักเครื่อง นะครับกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรให้